สวัสดีครับ Daddy at Home นะครับ มีไอเทมดีๆ มานำเสนอสำหรับไว้ติดบ้านนะครับ ก็คือ ไม้ตียุงของ เอ่อ Toshino Toshino ก็เป็นผลิตภัณฑ์ด้านอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ มีชื่อเสียงมากมายนะครับส่วนใหญ่ที่บ้านผมใช้ปลั๊กก็เป็นของ Toshino เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ร้อยละเก้าสิบเป็นของ Toshino นะครับ ก็จะซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าของเขามายาวนานนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เพิ่งมาซื้อเพราะมีความรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยไม้ตียุงธรรมดาก็น่าจะจบเนาะแต่ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้มันมีความพิเศษมากๆ ซึ่งผมมีเดิมอยู่แล้วตัวหนึ่งนะครับ ใช้มาเป็นปีแล้วนะครับ ใช้งานดีจริง แล้วก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาคือมันมีอันเดียวนะครับ <laughs> ถึงเวลาต้องใช้งานพร้อมกัน มีปัญหานะครับอ่ะก็เลยไปเก็บ มาอีกตัวหนึ่งเลย โอเค มาดูคุณสมบัติกันก่อน ตัวนี้มันดียังไง อย่างแรกนะครับ มันเป็นแบตลิเธียมนะครับแบตลิเธียมคืออายุการใช้งานมันยาวนานต่อการชาร์จนะครับ สเปคนี่ เห็นไหมครับ ชาร์จสามชั่วโมงใช้งานสามสิบวัน มันไม่เหมือนในไม้ตียุงแบบแบบที่แปดสิบเก้าสิบหรือร้อยหนึ่งที่เป็นแบตแบบนิกเกิลแคดเมียมนะครับ อันนั้น ใช้งานได้แป๊บเดียวก็พังนะครับ ก็จะเสียตังค์บ่อย อันเนี้ยซื้อทีเดียวเป็นปีๆไปเลยครับ อยู่ยาวๆ คุณสมบัติพิเศษคือ สัมผัสนะครับ แค่จับก็ ตีเริ่มเขาเรียกอะไร ไฟไฟฟ้าของมันก็เริ่มทำงานนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันต่างจากของทั่วไปยังไงเนาะอ่าต่อไปเป็นเรื่องไฟแรงนะครับ อันนี้ ชัดเจน เพิ่มความถี่ตาข่ายยุงก็ไม่รอดตัวเล็กนะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ชาร์จไฟครั้งเดียวใช้งานยาวนานแล้วก็ระบบแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่หมดอ่าโอเค ซองเขาก็จะมาเป็นซองซิปแบบนี้นะครับ วัสดุ มีห่อมีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นตอนเก็บอ่ะเมื่อก่อนไม้ตียุงเนี่ยเราก็จะเสียบตามนู้นตามนี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่าทิ้งนะครับ นี่มันห้อย มีรูห้อยนะแล้วก็ใช้งานเสร็จก็ใส่ซองซิปห้อยไว้สบายเขาจะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ สายชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี อยู่นะอ่าน่าจะเป็นข้อด้อยข้อเดียวที่ผมเจอนะครับ ยังไงเอ่ยที่เขาบอกก็คือ มันจะมีปุ่ม อันนี้ปิดอยู่นะครับ อันนี้เปิด ปุ๊บไม่ แล้วก็พอเอามือจับตรงนี้นะครับ ปกติเวลาเราจะช็อตยุงเราต้องกดอย่างนี้ใช่ไหม ต้องมีปุ่มกดใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ พอเปิดปั๊บระบบสัมผัสที่เขาบอกพอเราจับก้านอย่างนี้นะครับ ตัวเครื่องพร้อมทำงานแล้วนะครับ <laughs> ตัวเครื่องพร้อมทำงานก็คือมันมีไฟฟ้าวิ่งในขดลวดด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปกดนะ เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะไปแตะข้างนอกเนี่ยผมไม่ลอง <laughs> มันเจ็บ แต่ข้างนอกมันก็ไม่ช็อตนะครับ ใช้เสร็จก็เอาลงเนาะ ขออภัยลืมดึงนี้ออกไม่น่า มันถึงแบบ เหนืดๆนะ นี่กดง่ายนะครับ ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ตอนใช้ก็จะมีไฟขึ้น อย่างที่สองที่มันพิเศษมากๆ มันเตือนตอนแบตใกล้หมดยังไงอ่ามาดูนี่เลยนะครับ นี่ตัวเดิมผม แบตใกล้หมด อ่า ที่เขาบอกก็จะมีไฟสีแดงขึ้นแบตใกล้หมด พอสัมผัสเห็นไหมครับ ระบบทำงานตรงนี้ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะ เพราะอะไร ตัวที่ใช้สัมผัสของเขามันอยู่นี่ครับ นี่ Toshino ไม้ตีแมง ไม้ตีแมงวันนะตีแมงวันได้ด้วยนะ ไม้ช๊อตยุงระบบสัมผัสนะครับ มีมานานแล้วนะเขาทำมานานแล้วด้วยนะ นี่ มีไฟเตือนด้วยว่าแบตใกล้หมดละเดี๋ยวเตรียมชาร์จ นี่คือ อีกหนึ่ง item ติดบ้านที่ผมบอกเลยว่าต้องมีนะครับของ Toshino อ่า เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ถ้าสนใจ โอเค สวัสดีครับ